คุณเป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่าครับ โรคชอบเลื่อน หรือผัดวันประกันพรุ่ง procrastination ต้องบอกว่านี่เป็นโรคร้ายจริงๆนะ โรคนี้มันจะค่อยๆกัดกินความสำเร็จคุณลงเรื่อยๆ เราทุกคนล้วนรู้ครับว่าคนสำเร็จนั้นมีวินัยนะ ทำนะครับแม้ไม่มีอารมณ์เขาก็ทำแล้วเขาก็ทำแบบนี้เขาก็เลยสำเร็จ ผัดวันประกันพรุ่งนั่นเป็นผลพวงของความเครียด หรือประมาณว่ามันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเครียดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะลด การผัดวันประกันพรุ่งลง คุณก็ต้องไปลดความเครียด ทีนี้ความเครียดมันมาจากหลายสาเหตุนะครับคุณอาจจะเครียดเรื่องการเงินก็ได้เครียดเรื่องงานก็ได้เครียดเพราะทะเลาะกับแฟนก็ได้เครียดเรื่องที่บ้าน บางคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายคุณก็เครียดจริงไหมครับพอคุณเครียดแล้วนึกภาพว่าคุณต้องมาเจองานสมมติคุณต้องทำงานนะสมมติคุณต้อง อ่านหนังสือ500หน้าอย่างเงี้ย นึกภาพสมองเครียด ซึ่งอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะมันไปความเครียดจะส่งไปที่สมองส่วนหน้า เสร็จปุ๊บพอเห็นงานปุ๊บทำไหมก็ไม่ทำใช่ไหม พอไม่ทำก็หาอย่างอื่นที่มันสบายใจทำกว่า เช่น โซเชียลมีเดีย IG Facebook ผ่านไป2ชั่วโมงปรากฏไปโผล่ที่ช้อปปิ้งเว็บไซต์ช้อปปิ้งกำลังซื้อของอยู่เลย รู้ตัวอีกทีอ้าวผ่านไปแล้ว2ชั่วโมง งานก็ไม่เสร็จเครียดกว่าเดิม มาดูวงจรกันนะครับ วงจรของคนผัดวันประกันพรุ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเครียดใช่ไหมเครียดก็เลยเจองาน ไม่ทำก็เลยเลื่อนออกไป ผัดวันประกันพรุ่ง พอเลื่อนงานเสร็จไหมงานก็ไม่เสร็จพอไม่เสร็จแล้วเป็นไงเครียดไหมเครียดเครียดกว่าเดิมทีนี้เครียดร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลด้วยนะครับฮอร์โมนความเครียดนี้ทำหนึ่งก็คือทำให้คนอ้วนขึ้นด้วยข้อแรกเลยนะข้อ2คือมีฮอร์โมนคอร์ติซอลเยอะๆเครียดเยอะๆนำไปสู่มะเร็งด้วยนะครับ คือเฮ้ยนี่ที่เราคุยกันอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆคุณอาจจะจบที่มะเร็งก็ได้นะ สูญเสียทั้งความสำเร็จในหน้าที่การงานสูญเสียทั้งชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจดูต่อนะครับ เครียดมันเหมือนอารมณ์เนี่ย จนเครียดกินเหล้า เคยได้ยินไหมจนเครียดกินเหล้าโฆษณานี้จำได้ใช่ไหมจนเครียดกินเหล้าซึ่งมันเป็นวัฏจักรนี้จริงพอจนพอเครียดกินเหล้ากินเหล้าก็ติดติดปุ๊บทำซ้ำนะครับ โอเคทีนี้มาดูวัฏจักรของคนสำเร็จบ้างอันนี้เขาเรียกว่าขออนุญาตเรียกว่าวงจรอุบาทเลยก็ได้นะครับ มาดูวงจรที่ดีของคนมีวินัยบ้างเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนี้ครับเขาทำใช่ไหมไม่ว่ามีอารมณ์หรือไม่เขาทำแล้วงานเสร็จ เกิดอะไรขึ้น สมองหลั่งฮอร์โมนความสุขที่ชื่อว่าโดปามีนครับ มีความสุข พอมีความสุขอยากทำอีกไหมแน่นอนเพราะอะไรมีความสุขก็อยากทำซ้ำอีกทำซ้ำ งานเสร็จ มีความสุขทำซ้ำงานเสร็จมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นทำมากขึ้นเสร็จมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณว่าสองคนนี้ชีวิตจะต่างกันเยอะไหมครับ แน่นอนเนาะนี่คือแค่วันเดียวเองนะถ้าผ่านไป5ปี10ปี20ปีบอกเลยชีวิตสองคนนี้จะต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ ทีนี้คำถามคือถ้าเลือกได้คุณอยากเป็นคนข้างบนหรือข้างล่างแน่นอนทุกคนต้องตอบว่าข้างล่างอยู่แล้วพอถามอะไรแปลกๆเนาะ ถ้าคุณจริงจังอยากเป็นคนข้างล่างจริงๆผมบอกเลยว่าคุณจะต้องหยุด คุณต้องกำจัดการผัดวันประกันพรุ่งตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับและวันนี้ผมก็มีเทคนิคง่ายๆในการกำจัดการผัดวันประกันพรุ่งมาฝากครับข้อ1ใช้กฎ15นาทีครับ ไม่ต้องเยอะครับ15นาทีพอเพราะความยากที่สุดของทั้งหมดเนี่ยคือตอนเริ่มนี่แหละครับจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มทีละน้อยนะท่านอยากได้วัฏจักรนี้ใช่ไหมเริ่มทีละน้อย15นาทีเสร็จปุ๊บตั้งเวลาเลยครับเช่นหนังสือเล่มนี้เนี่ย 1,000 หน้าฉันจะอ่านแค่15นาที พออ่านเสร็จ15นาทีปุ๊บตั้งเวลาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับบางทีคุณอาจจะเกินก็ได้ แม้ไม่เกินจบแค่15นาทีคุณก็ ทำเสร็จสำเร็จคุณก็เริ่ม มีอารมณ์ดีคุณก็เริ่มมีความสุขแล้วคุณก็จะอยากทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำครับข้อ2เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องต่อความสำเร็จครับ เช่นถ้าคุณรู้ตัวว่าสิ่งที่มันทำให้คุณวอกแวกที่สุดเลยคือทีวี จะทำงานทีไรปุ๊บฉันก็ต้องแบบ ไปดูทีวีอะไรเงี้ยนะวิธีการง่ายกว่าพยายามบังคับจิตใจ อย่าดูทีวีนะอย่าดูทีวีง่ายกว่านั้นคือยกทีวีให้คนอื่นไปเลยครับ จริงๆคุณยกทีวีให้เพื่อนไปใช้นะครับยกเกมให้เพื่อนไปเล่นนะครับยกทีวีให้คุณพ่อคุณแม่ไปใช้อย่างนี้ง่ายกว่าจะทำให้คุณมีวินัยมากขึ้น แล้วก็ลดอัตรา การเลื่อนครับข้อ3กินช้างทีละคำ ถ้าวันนี้คุณเห็นหนังสือเล่มใหญ่พันหน้าใช่ไหมครับโอ้โหมันก็ดูแบบใหญ่โตมากเลยไม่มีทางเลยใช่ไหมแต่ถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับว่าเฮ้ย ถ้าซอยกินทีละคำ ทีละ10หน้า โฟกัสแค่นี้10หน้า10หน้าทุกวัน100วันก็จบเล่มแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อ4เริ่มงานที่ยากสุดก่อนเช่น ทั้งหมดทั้งปวงอันไหนยากสุดเริ่มอันนั้นก่อนเพราะเมื่อคุณทำงานยากเสร็จปุ๊บ จากนั้นไปทั้งหมดมันจะง่าย คุณก็จะแบบสบายใจอยากทำต่อไปมีกำลังใจ ข้อ5คบคนมีวินัยครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดอย่างหนึ่งคือกฎค่าเฉลี่ยคือวันนี้ถ้าคุณอยู่กับคนขี้เกียจหลายๆคนรอบๆตัวคุณมีแต่คนขี้เกียจมีแต่คนชอบผัดวันประกันพรุ่งเป็นคนที่โอเคกับการเผาเวลาไปวันๆคุณว่าอยู่ๆคุณจะโดดขึ้นมาขยันได้ไหมครับ มันเป็นไปได้ยากมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นง่ายสุดเลยคือคุณไปหาค่าเฉลี่ยที่ดีก็คือหาคนขยัน หาคนที่ดีอยู่รอบๆข้างตัว ถ้ามันไม่จำเป็นต้องเป็นคนจริงๆก็ได้นะครับอาจจะเป็นอยู่ในพวกเนี่ยโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นในหนังสือก็ได้ พวกนี้ก็จะเป็นการเติมค่าเฉลี่ยเพิ่มวินัยให้กับคุณ ต้องบอกว่าถ้าจะพูดเรื่อง procrastination เนี่ยหรือว่าผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยพูดได้ยาวกว่านี้มากเลยนะครับ แต่ว่าด้วยเวลาเนาะเอาแค่นี้ก่อนละกัน แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะชอบคอร์ส The Best Version of You ครับ ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์ความยาว 1 ปีด้วยกันนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปที่รายละเอียดของคอร์ส ผมมีคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่เคยเรียนกับผมเนี่ยเขาจะมาแบ่งปันว่าเขาเรียนแล้วเขาได้อะไรบ้าง
ก็ได้แนวคิดที่ดีมากเลยค่ะ วิธีแนวคิดที่สร้างความมั่นคงให้ ในบั้นปลายชีวิตคุ้มมากค่ะ พี่พอแบบตั้งใจสอนมาก
โอ้คุ้มมากครับ ลงสมัครเรียนกันเยอะๆนะครับ ซึ่งคอร์สเนี้ยมีประโยชน์มากครับ
โอ้โห รู้สึกมันฟินมาก มันรู้สึกมันมีเป้าหมาย มันมีหนทางโลกมันสดใส มันคุ้มค่ามากค่ะ มันคุ้มค่ามาก ไม่ต้องพูดถึงว่าคอร์สราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามันนับไม่ได้กับสิ่งที่เราจะได้ในอนาคตข้างหน้าค่ะ
สิ่งที่ได้รับก็คือเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อไป เกินคุ้มค่ะบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้ม
แล้วก็ต้องขอบคุณกว่า 1,400 ชีวิตด้วยนะครับที่สมัครทั้ง2คอร์สของผมเข้ามาแล้วนะครับทั้งจากในประเทศไทยและจากต่างประเทศด้วยเนาะ ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับอยากให้ทุกคนตั้งใจนะเหมือนที่คุณลงไปแล้วไปเป็นล้านบาทเลยนะครับผมจะได้ตั้งใจเพราะผมมั่นใจเหลือเกินว่าความรู้เนี้ยจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงนะแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครอบครัวคุณแล้วก็สังคมของคุณด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยคอร์ส The Best Version of You จริงๆวัตถุประสงค์หลักๆคืออะไรมันถูกออกแบบมา บน mindset แค่นี้เลยครับว่าวันนี้ทุกสาขาอาชีพ มันจะมีกลุ่มนี้อยู่ก็คือกลุ่ม คนที่สำเร็จ แล้วก็มีกลุ่มที่เหลือนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the best ที่เหลือก็คือ the rest นั่นเองนะครับ สังเกตสิครับทุกอาชีพเป็นแบบนี้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุนนักกีฬาศิลปิน นักแสดง นักเรียนนักศึกษามันจะมีกลุ่ม top ใช่ไหม top 10 ก็ได้ top 5 top บางคน top 1 นะแล้วก็มีที่เหลือ คำถามคือเขามาอยู่ตรงนี้ได้คือเขาฟลุกหรือเปล่าครับ แน่นอนไม่จริงไหมครับทีนี้ จุดตัดของคนสองกลุ่มนี้คืออะไรอะไรมันคือแยกเหมือนน้ำกับน้ำมันออกจากกัน กลุ่มนี้แน่นอนย่อมคิดไม่เหมือน ย่อมทำไม่เหมือนการเป็นไม่เหมือน หลายๆอย่างไม่เหมือนและเนี่ยคือที่มาของคอร์สนี้คือ the best version of you ทำไงก็ได้ให้คุณเป็น the best ในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ โดยจากความรู้ที่ผมมีทั้งหมดนะหนังสือทุกเล่มที่ผมอ่านนะ จากการที่ผมได้เรียนรู้คอร์สมากมายทั้งในไทยและต่างประเทศจากประสบการณ์ตรงที่สร้างธุรกิจของตัวเองจนโตไป4ทวีปนะครับแล้วก็ ผมเป็นคนชอบศึกษาคนสำเร็จอยู่แล้วผมศึกษา the best ทุกสาขาอาชีพตลอดเวลาอยู่แล้ว ผมก็จะเอาข้อมูลเนี้ยมาแบ่งปัน และจะต้องเลือกด้วยว่าเป็นข้อมูลที่คุณนั้นนำไปใช้ และนำไปใช้ได้จริง สร้างผลลัพธ์ได้จริง และเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจริงๆเนาะมันเป็นคอร์สความยาว 1 ปีนะครับ52 สัปดาห์ 52 คอนเทนต์ที่ต่างกันนะครับ สมมติว่าเดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์ใช่ไหมครับ ก็จะมี 3 คอนเทนต์นะครับ ความยาวประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับ สัปดาห์สุดท้ายเราจะเป็นไลฟ์ความยาวประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับทำไมต้องมีไลฟ์เพื่อให้คุณได้มีโอกาสถามตอบ เพื่อให้ผมได้เป็นค่าเฉลี่ยให้คุณจริง ๆ เพื่อให้ผมได้สอนคุณเพิ่มนะครับตอบคำถามแล้วให้ส่วนต่างคุณเนาะแล้วถ้าเดือนไหนมี 5 สัปดาห์ล่ะ 4 สัปดาห์แรกก็จะมี 4 คอนเทนต์นะครับสัปดาห์สุดท้ายเราจะเก็บไว้ไลฟ์เสมอนะครับแปลว่าปีหนึ่งก็จะมี 12 ไลฟ์นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลาสครับ The Best Version of You โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ